สวัสดีค่ะวันนี้กับช่อง by Channel 1 2 3 4ค่ะ
แล้วก็ JNN High ค่ะ
ก็วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ
ตามสบาย
ชิ้นแรกคืออะไรคะ
เป็น เค้กของแบบ ของ ทำเลียนแบบแบรนด์ชวาค่ะ นี่นะคะ มาบีบกัน
เดิมพันกองเล็กหรือกองใหญ่
หนึ่งสองสาม อันนี้เราวางแล้วนะคะ1 นาที
โชคได้
เราชอบบีบตรงนี้มันจะแบบขรุขระขรุขระดี
มาสายไป2 ชั่วโมงนะ
นั่นอยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณ
รู้แล้ว
สะอึกค่ะ
ร้านแรก
ขอโทษด้วยนะคะ
ห้าเรียบ
ต่อมาเป็น
ขอเครื่องดื่ม
มะม่วงแมงโก้มีกันกระแทกด้วยค่ะ
700
หมูมันเนียนมาก
ผ่านเรียบ
โอ้ยสะอึกอีกแล้ว
คุณล่ะ
5,000
ก็มาบีบกันค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ย ก็ มะม่วงก็ซื้อมาแพงอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณล่ะคะ
มะม่วงซื้อมาประมาณ300-400นะคะ ส่วนเค้กก็ซื้อมาประมาณ300-400เหมือนกันค่ะ
20,000
แล้วก็จะไม่ระบุเยอะนะคะ
หล่นโต๊ะค่ะขออภัย
ลืมไปค่ะ วันนี้นะคะเราก็
นี่ถ้าคุณมีโต๊ะเพราะคุณตก
เห็น ปาย Channel ถ่ายคลิปคนเดียวนะคะ แล้วเลยมาเป็นแขกรับเชิญด้วย
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราทั้งสองในช่องนะคะ บ๊ายบาย